สวัสดีทุกคนครับ <coughs> คลิปนี้มาตอบคำถามที่ที่คนถามใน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  channel Face เอ้ยไม่ใช่ Facebook เนี่ย channel YouTube นะอ่าอันนี้จะเป็นอ่า channel ของ Papabenz Live นะครับ ตอนนี้ผมมีมีสอง channel นะ เป็น Papabenz World กับ Papabenz Live แต่ตอนนี้ เดี๋ยวจะหา รูปภาพโปรไฟล์ให้มันต่างกัน ตอนนี้ใช้รูปรูปภาพมันมันรูปภาพ channel มันอันเดียวกันอยู่ ก็คือ channel ที่เป็นอ่า Papabenz World ปกติเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ main content อ่าแต่แล้ว Papabenz Live เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่ตัดออกจากไลฟ์นะฮะ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์อ่าอย่างคอนเทนต์นี้ก็เหมือนกัน คอนเทนต์นี้ก็คือจะตอบคำถาม อ่าที่เป็นของ ที่ที่มีคนคอมเมนต์ถามในคลิปต่างๆใน Papabenz Live นะ ผมก็จะลงคลิปนี้ใน Papabenz Live นะ โอเค อ่าทีนี้มาดูกันนะว่าว่าคำถามที่ที่ที่ถามมา จะเลือกที่คำถามที่แบบ ต้องต้องต้องตอบยาวๆหรืออะไรอย่างนี้นะ โอเค โอเค มีคำถามว่าอ่า ตามนี้ พี่เบนครับ ถ้าจะซื้อแอมใหญ่ อ่านเพิ่มเติมก่อน ถ้าจะซื้อแอมแอมใหญ่มาเล่นในห้องนอน ที่มันมี knob gain และ knob volume ถ้าเราเร่ง gain แล้วลด volume ลงมา จะได้เสียงที่ชดเชยกันไหมครับ เช่นแอมร้อยวัตต์เล่น gain แปดแล้ว volume สองมันจะได้ไหมครับ พอดีเคยทำกับแอมเล็กๆ แต่ไม่เคยกับอ่าไม่เคยมีแอมใหญ่ๆมากๆอ๋อโอเค แสดงว่าเราทำกับแอมเล็ก ทำ <coughs> กับแอมเล็กโอเคใช่ไหมอ่าซึ่งจริงๆแล้วถามอ่าถ้าจะจะแบ่งอ่าคำถาม ไอ้คำคำเออคำถามมันก็จะเป็นสองสองลักษณะก็คือการควบคุม knob gain กับ knob volume เนี่ยอ่า ชดเชยกันน่ะได้ไหม อันนี้ตอบเลยว่าได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆในในสมัยสมัยก่อน หรือว่าในความไม่ใช่สมัยสมัยก่อนกัน <laughs> ก็คือที่มันเป็นแอมหลอดอะแรกๆอะนะ เขาเขาก็ใช้วิคือเขาก็ใช้วิธีบิดบิดที่ volume ใช่ไหม volume อย่างเดียวมันจะไม่มี gain มันจะไม่มีภาค gain มันจะมีแต่ภาค volume ซึ่งจริงๆ volume ก็คือ gain นั่นแหละ คือเรามักจะเข้าใจผิดนะว่า volume มันคือเพิ่มดังเบา แต่จริงๆมันคือดังเบา แต่ว่า มันพอเวลาเพิ่ม ความดังเนี่ยเข้ากับว่ามันปล่อยปล่อยให้ให้แอมมันทำงานแรงขึ้นถูกไหมพอมันทำงานมากขึ้นแรงขึ้นมันก็เกิดอะไรล่ะ มันก็จะมี distortion บ้าง ถ้ามันทำงานแบบ peak นั่นเอง ซึ่งมันเป็นดีไซน์ของ แอมกีตาร์มันเป็นแบบนี้เขาดีไซน์มาเพื่อให้ให้มันมี gain กีตาร์มันต้องการ gain นะฮะมันจะไม่เหมือนแอมที่เป็นไฮไฟต่างๆ ที่ค่อนข้าง clear clean นะ โอเค ทีนี้พอในสมัยก่อนมันทำเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะมีข้อเสียว่า แอมวัตต์เยอะเนี่ย มันจะเข้าสู่จุดนั้นยากนะ แล้วต่อให้เข้าต่อให้เข้าจุดนั้นได้เนี่ยมันก็จะ มี character ที่ต่างกันออกไปในตามวัตต์อย่างเช่น ห้า วัตต์เวลา break up ขึ้นมาก็คือบิดขึ้นมาจนแตกก็จะได้อารมณ์หนึ่ง แตกมาก จนถึงเอ้ยแตก เข้าแตกจนถึงแตกยับยับอ่ะอ่าอย่างเช่นถ้าถ้าเล่น Tweed Champ ห้าวัตต์เนี่ย อ่าถ้าเราบิดไปยันประมาณสัก หก อ่าก็จะคลิปคลิปแป๊ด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 อันนี้พูดถึง single coil นะแต่ถ้าเกิดว่าทำอาจจะคลิปต้องต้องก่อนหน้านั้นนะ พออ่าพอหกก็เริ่ม ดีดแรงๆเริ่มแฟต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 แล้วอ่าพอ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 เปิดสักแปด ก็จะเป็น step ที่สองแล้วแปดหรือเก้าเป็น step ที่สองแล้วพอเป็นสิบอ่าสิบเอ็ดสิบสองอ่าถ้า Tweed Champ มันมีสิบสองใช่ไหมอันนี้ก็จะแตกยับเลยอ่า character มันก็จะคนละแบบพอแตกพอพอแตกขั้นขั้นเลเวลหกเนี่ย ก็จะแตกเวลาแตกต่อเมื่อเรา strum แรงๆอ่า แน่นอนว่าเวลาภาค clean เวลาดีดเบาๆมันก็จะ อ้วนขึ้น หนาขึ้นอุ่นขึ้นขุ่นขึ้นอ่ามันจะไม่ใสกุ๊บกิ๊บนะเพราะว่าเพราะเพราะแอมที่วัตต์น้อยมันจะไม่ใสกิ๊บอยู่แล้วนะเพราะว่าเพราะว่าอ่ากำลังมันน้อย headroom มันต่ำพอไปเริ่มสักประมาณอ่าเบอร์แปดเบอร์เก้า ที่ก็จะแบบ จะเริ่มเข้าแตกได้ได้ใน ในในจุดที่ ไพเราะสนุกอ่ามีความสนุกหมายถึงว่าแบบดุดันขึ้นมาแล้ว อ่า พอปาบิดสุดเนี่ยมันก็จะแตกหยับอ่ามันก็จะแบบฟูสิ่งที่แตกมันก็จะฟูขึ้นคล้ายๆจะเป็น fuzz นิดๆแต่ว่าก็ไม่ใช่ fuzz หรอกมันจะฟูฟูอ่ะ อ่าเป็น distortion ฟูฟูขึ้นมา อันนี้คือแอมห้าวัตต์ถ้าแอมที่ใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งสักสิบห้าวัตต์อ่าสักสิบห้าวัตต์เนี่ยมันก็เหมือนกันหก อ่าเลเวลหก เลเวลแปดเลเวลสิบ อ่าสาม step step แรกของแอมสิบห้าวัตต์มันก็จะ ปลายที่เลเวลหกก็อาจจะไม่แตกหรือแตก หมายถึงว่าที่นี่ขึ้นอยู่กับดอกลำโพงนะอ่าคือภาคแอมแตก อ่าแต่ภาคดอกลำโพงไม่แตก อ่ามันก็จะ เอาเป็นว่าอธิบายคร่าวๆให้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 มันสั้นๆนะแล้วกันนะก็คือ อ่า ถ้าสิบห้าวัตต์เนี่ยอย่างเช่น Blue Junior เงี้ยก็ได้ Blue Junior เนี่ยดอกลำโพงวัตต์สูงแอมสิบสอง สิบสองนิ้วใช่ไหมพอพอพอเริ่มหกเนี่ยปุ๊บเนี่ย ถ้าเล่น single coil อาจจะยังไม่แตก อ่าหรือถ้าเกิดว่าเล่น single coil ที่แรงหน่อยก็ดีดแรงๆก็อาจจะแตกแต่ยังคมอยู่อ่าก็คือหมายถึงว่ามันจะมีเสียงแตก ปลายๆซ้อนกับเสียง clean อยู่ อ่า พอเบอร์พอบิดเข้าสิบหรือว่าเก้า เพิ่มขึ้นมาเนี่ยหรือหรือแปด เก้า สิบเนี่ย มันก็จะ มันก็จะเริ่มปลายก็จะเริ่มยับขึ้นอ่าก็จะเริ่มมีร็อกมีความร็อกเวลา punchy ของร็อกมันก็จะมาขึ้น อ่า ดอกก็จะเริ่มฟึบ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 เพื่อมกระเพื่อมอ่า cabinet เริ่มกระเพื่อมพอบิดสุดปุ๊บเนี่ย อ่ พอบิดสุดปุ๊บมันก็จะฟูขึ้นอ่าสิ่งที่มาสิ่งที่สิ่งที่พอบิดไประดับที่สองเนี่ยมันก็จะฟูขึ้น อ่าเป็นออกเป็น distortion นะ แต่แน่นอนพอพอพวกนี้ Blue Junior แล้วแล้วแต่แอมด้วยนะอย่าง Blue Junior มันก็มี master ใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ว่าคร่าวๆแบบนี้ก่อนละกัน อ่า step ที่สาม ระดับที่สามก็คือแอมเขาจะเล่นกันประมาณสี่สิบวัตต์ก็คือสามสิบถึงสี่สิบห้าวัตต์โดยประมาณก็จะเป็นพวก เจ ที เอ็ม สี่สิบห้า Bassman Super Reverb พวกเนี้ย Pro Reverb อะไรเงี้ยพวกนี้มันจะเป็น แอมระดับสามแอมแอมที่วัตต์ระดับสามระดับสามเวลา break up เข้าเข้าเข้า phase หนึ่งก็คือเลเวลหกเนี่ย phase ที่หนึ่งเนี่ย แทบจะไม่ไม่ break up เลยแทบจะไม่ break up แล้ว phase ที่หนึ่งแทบจะไม่ break up เลยนะ phase ที่สองเลเวลประมาณเจ็ดแปด อันนี้จะเป็นจุดอิ่มละจุดที่กำลังสวยอ่าฉะนั้นพอเวลาแตกจุดเนี้ยของของแอมของแอมของแอมวัตต์ระดับสามเนี่ย ที่เป็นสามสิบวัตต์อะไรสี่สิบห้าวัตต์เนี่ยพวกเนี้ย ก็จะเข้าเขาจะแตกฟึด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 แต่ยังมีทรงอยู่ อ่ามีมีมีความเป็นทรงโน้ตไอ้คำว่าทรงคือแบบเราดีดแรงๆเนี่ยมันไม่แฝงเงี้ยมันไม่บี้ไม่แบนแต่มันจะหนา หนาอ้วนอ่าหนาอ้วนฟูอ้วนอ่าแล้วหัวโน้ตหัวโน้ตแบบเป็นเม็ดหัวโน้ตจะเป็นเม็ดอ่าอิ่ม อ่าพอเข้า phase สุดท้ายพอเราเข้า phase สุดท้ายบิดสุด ไอ้โน้ตที่อิ่มนั้นน่ะก็มันจะนวล creamy อ่ามันจะเป็นมันจะ creamy creamy เสียงมันจะแบบเวลาเข้าแตก dynamic จะ สนานมาก dynamic จะสนาน สนานทรวงมากการกระพือการอะไรต่างๆมันจะฟื้อขึ้นมาเลยอ่ามันจะ cabinet จะกระพือจะอะไรแบบ คือแบบคือสุดยอดอ่า เท่ากับว่า ถ้าเป็น main main น้ำเสียงถ้าเราไม่สนเรื่องวัตต์เนี่ย เวลาเขาเล่น stage กันนะเขาจะใช้แอมกันที่สี่สิบวัตต์ อ่าเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบห้าวัตต์ถึงห้าสิบวัตต์ประมาณนี้เป็นแอมที่เล่นแตกอ่าเขาจะเล่นเขาจะเล่นแบบนี้อ่าอันนี้ในอันนี้ผมพูดถึงในในในฐานะ original นะหมายถึงว่าทุกมันอยู่ที่สเปคอย่างอื่นด้วยแต่ original ที่เขาดีไซน์แอมสามสิบวัตต์ดีไซน์แอมสี่สิบวัตต์แอมสี่สิบห้าวัตต์อะไรพวกนี้มาเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นด้วยแต่ว่าแอมช่วง range ของวัตต์เท่านี้มันจะเป็นแอมที่เล่นแตกดีอ่า อ่าก็คือแตกดีก็คือ มันจะมียังมีเนื้ออยู่อย่างนี้ดีกว่าอ่ามันจะไม่แตกฟูพร่าแต่ว่าไอ้คำว่าดีบางบางคนก็ชอบแบบแตกแบบห้าวัตต์นะมันจะฟูแบบ get crazy แบบฟูไปเลยแบบแบบฟัดไปเลยอะไรเงี้ย ต่อไปแอมที่มันมากกว่าห้าสิบวัตต์ขึ้นไปเนี่ย จนถึงไม่มีสิ้นสุดเนี่ยก็คืออาจจะเป็นที่อ่าเจ็ดสิบห้า ร้อยวัตต์ อ่าหรืออะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับวงจรด้วยอ่าขึ้นอยู่กับวงจรอย่างเช่นถ้าเป็น ซี เจ เจ็ดสิบห้า แล้วไปอ่า Super Lead ร้อยอย่างเงี้ย ถามว่ามันมัน clean ไหม Super Lead ร้อยมันก็ clean แต่ว่าด้วยความ clean เนี่ยมันจะเป็น clean ลักษณะ clean หนา นึกออกไหมฉะนั้นหมายถึงว่ามันก็เพื่อแก้เพื่อแก้ทางของของ จี เอ็ม สี่สิบห้า ที่มัน มันเวลามันแตกแล้วกำลังมันน้อยเกินไปสำหรับที่เล่น stage ที่มันใหญ่ขึ้นหรือว่า อ่า เล่นพ่วงกับเอฟเฟกต์หรืออะไรบางอย่างที่ทำมีเบิ้ลการแตกอย่างเช่นใช้ fuzz เพิ่ม คือเราอยากให้มันแตกจาก การเร่ง gain จากจากที่เราเหยียบที่ pedal เนี่ยไปสู่แอมเนี่ย มันต้องการเราเราต้องการที่เสียงที่จะ ให้มันดันไปมากมีกำลังที่จะดันมากกว่านี้ถ้าเกิดกำลังมันน้อยเหมือนห้าวัตต์เงี้ย เหยียบเหยียบไปกับปล่อยมันแตกบิดสุดเนี่ยไม่ค่อยต่างเพราะมันบี้แบนเละเทะไปหมดเพราะมันกำลังมันน้อยใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็น step มันเป็นประมาณนี้คือถ้ามากกว่าสี่สิบห้าวัตต์พวกนี้จะเป็นแอม clean แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของวงจร อันนี้คือคร่าวๆโดยทั้งหมดฉะนั้นพอเราเข้าใจเรื่องเรื่องของวงจรทั้งหมดเนี่ย อันนี้ทั้งหมดเนี่ย อ่าทีนี้มันมีคำถามที่สองก่อนอ่ามาทำคำสองคำถามแรกเอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าคือพอ อ่า พอพอพอ volume มันมีพอยุคใหม่เนี่ยมันมี gain ใช่ไหมมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเช่นสิบห้าวัตต์มันต้องดังเท่านี้มันถึงจะมี gain มันก็มี gain ให้เราบิดเลย นึกออกป่ะอ่านี่แหละคือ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  คำตอบแรกที่ว่าชดเชยกันเนี่ยได้ไหมมันได้เพราะว่าแอมยุคใหม่มันใช้งานสะดวกกว่า อ่า ทีนี้ พอมาคำถามอีกอันหนึ่งในในเฟสสองที่เราถามก็คืออ่าจะมาชดเชยอ่าถ้าเกิดว่าเช่นแอมร้อยวัตต์เนี่ยเร่ง gain แปดแล้ว volume สองมันจะได้ไหมอ่า พอดีเคยทำกับแอมเล็กอ่าแต่ไม่เคยมีแอมแอมที่ใหญ่มากๆร้อยวัตต์ ทีนี้เราต้องเข้าใจองค์ประกอบมันก่อนว่า ลำอ่าแอมเนี่ยมันมีลำโพงถูกป่ะแอมกับลำโพงทำงานร่วมกัน ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณถ้าเรามีแอมร้อยวัตต์เนี่ย เราต้องเราต้องคิดก่อนว่าแอมมันลำโพงมันจะกี่วัตต์ ถูกป่ะแน่นอนไม่ต่ำกว่าร้อยวัตต์แน่นอนเพราะถ้าเกิดว่าลำโพงมันต่ำกว่าลำโพงมันน้อยกว่าร้อยวัตต์เนี่ย ลำโพงพังใช่ไหมฉะนั้นมีแอมร้อยวัตต์เนี่ยผมเดาก็คือมันก็ต้องมีสองดอกดอกละห้าสิบ หรือดอกละร้อยด้วยซ้ำหรือมีดอกเดียวร้อยร้อยวัตต์ไปเลยอ่าซึ่ง การที่เราเล่นกีตาร์เนี่ย มันต้องการ sensitive ถูกไหมมันไม่งั้นเราไม่เร่ง gain ไม่อะไรหรอก แต่การ sensitive หรือว่าการเร่ง gain เนี่ยที่เรามี gain มีปุ่ม gain volume ที่ว่าเนี่ยมันมันดีนะอ่ามันดีจริงมันมันอะไรจริงแหละแต่ว่า มันดีสำหรับ แค่ backup ทางภาค pre เท่านั้นเอง อ่าภาค power มันไม่ได้ backup power คืออะไร power ก็คือ power ที่มันขับลำโพงเนี่ย การ power มันจะ backup ได้มันจากอะไรมันมันต้องจากดอกลำโพงมัน backup นั่นแหละ ทีนี้ถ้าเรามีแอมสมมุติว่า พี่ไม่รู้ว่าแอมที่เราใช้อยู่มันเป็นแอมอะไรที่เป็นวัตต์เล็กสมมุติว่าแอมแอมยี่สิบวัตต์สมมุตินะอ่า แอมยี่สิบวัตต์เนี่ยพี่ก็ต้องเดาว่าดอกลำโพงก็น่าจะสักสามสิบ นะไม่เกินห้าสิบห้าสิบนี่เยอะมาใหญ่มันจะใหญ่เกินพี่ว่าน่าจะสามสิบหรืออาจจะยี่สิบพอดีด้วยซ้ำฉะนั้นการที่ยี่สิบพอดีหรือสามสิบวัตต์ของดอกลำโพงเนี่ยมัน backup ง่ายไหมล่ะมันจะง่ายกว่า อ่าเราอาจจะเร่งแค่เลเวลห้าหรือเลเวลสี่มันก็ฟึดฟึดให้แล้วถ้าเราบวกกับ gain ถูกป่ะอ่าหรือที่เราบอกว่าเราเปิดเลเวลสองเนี่ยมันก็ยังถูไถไม่แบนมันก็ยังไม่แบนมากแต่ถ้าดูจากดูจากเบิร์ดแค่สองแล้ว gain แปดนี่ก็ถือว่าแบนนะแต่โอเคมันอาจจะไม่ได้แบนมากมันจะเล่นได้สำหรับแอมเล็กเพราะว่าดอกลำโพงมันเล็กถูกไหม แล้วพอดอกลำโพงเล็กมันให้เสียงกลางเสียงแหลมได้ดีกว่า อ่ามันไม่มีเสียง low พูดง่ายๆมันมันมันเป็นเน้นเน้นแหลมกลาง ทีนี้ถ้าเรานึกนึกสภาพ เอาแอมใหญ่ร้อยวัตต์มา อ่ะสมมุติว่าอ่ะย้อนย้อนกลับไปก่อนถ้าถ้าเกิดว่าแอมร้อยยี่สิบวัตต์ถ้าเราเปิดเบอร์สองใช่ไหมเราถ้าเปิดเราเราเปิดกี่เปอร์เซ็นต์ของของยี่สิบวัตต์เราเปิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยี่สิบวัตต์ถูกป่ะ อ่ามันมันก็จะมาที่ยี่สิบวัตต์แล้วทีนี้ความดังมันแค่เท่าไหร่อ่ะสมมุติเรารับได้ใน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 อ่าอ่ะสมมุติว่าถ้าตีเป็นวัตต์ยี่สิบวัตต์เราเปิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือเปิด เปิดแค่สองวัตต์ถูกป่ะสมมติสมมุติว่าเราเปิดสองวัตต์นะ แล้วคิดดูถ้าเกิดว่าเราใช้แอมแอมใหญ่ร้อยวัตต์เนี่ยเราต้องเปิดเท่าไหร่ ถึงจะไหวสมมุติว่าเราเปิดแค่สองวัตต์ แล้วสองวัตต์ของหนึ่งร้อยแล้วเราจะหมุนได้แค่ไหนเองอะ ถ้าเราหมุนไปหนึ่งก็เท่าสิบวัตต์เลยนะ พี่ว่าไม่เราไม่น่าจะหมุนได้ถึงหนึ่งอะถ้าจะเล่นความดังเท่าเดิมนะ อ่าแล้วเราจะ control มันยังไงหนึ่งการ control ยากและสอง ดอกลำโพงแม่งวัตต์สูงจากที่เคยเปิดเลเวลสอง gain แปดแล้วมันดูเหมือนโอเคเนี่ย มันจะไม่โอเคเลยสำหรับวัตต์วัตต์สูงเยอะแล้วเพราะว่าดอกมันไม่ขยับแล้วดอกแม่งแรงเยอะไม่ขยับแล้ว ใช่ไหมนี่นี่คือคำตอบว่าถามว่ามันมันจะได้ไหมมันมันไม่ได้อ่า คือ คือข้อดีของแอมวัตต์ใหญ่เว้ยมีอย่างเดียวคือเหมาะสำหรับคนที่เล่นพวก multi หรือว่าคนที่เล่นเอฟเฟกต์จัดๆอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเล่น multi หรือเล่นอะไรพวกเนี้ย มันมีการบิด อ่าภาค pre เยอะก็คืออ่า multi มันคือ pre ถูกไหมอ่ามันคือ pre เสริมอ่ะมี pre เสริมที่มันแยกออกมาออกจากกีตาร์มาไว้ที่เท้าเราหรือว่าหรือว่าในวงในวงจรในอ่าในเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่วงจรในในคอมพิวเตอร์ในอะไรต่างๆในบอร์ดในอะไรเงี้ยอ่าเล่นผ่านคอมเล่นอะไรเงี้ย พอเวลาเราบิด low เลยพวกนี้มันมาเพราะอะไรเพราะว่าแอมต้นทางเอ้ยไม่ใช่แอมทางแอมปลายทางที่เราปล่อยมันร้อยวัตต์มันมีเบสที่เยอะมาก มันมีแหลมที่เยอะมากมันมีอะไรที่เยอะมากซึ่งเวลามันกดรีดปุ๊บมันก็ใหญ่ตาม ที่ต้องการได้แต่ถ้าเป็นแอมเล็กเนี่ยมันไม่ใหญ่สมมติเราอยากได้ low มากขึ้นอ่ะ เฮ้ยแม่งไม่ใหญ่ตามเพราะว่าแม่งแตกอ่ะกูไม่ไหวกูมีกูมีแค่นี้แต่ว่าสิ่งที่ แอมวัตต์เยอะมีและแอมวัตต์น้อยไอ้สิ่งที่แอมวัตต์น้อยมีและแอมวัตต์เยอะไม่มีก็คือเสียงแหลมที่ดี อ่าแอมวัตต์น้อยมันจะมีเสียงแหลมที่ชัดเจนกว่าฉะนั้นถ้าเราจะต้องการถ้าเราแอมร้อยวัตต์มาปัญหาของเราคือปัญหาเรื่องของเสียงแหลม อ่าเสียงเสียงกลางแหลมที่มันพลิ้วหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยฉะนั้นพวกพวกแอมที่เขาเป็นตำนานต่างๆ หรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่เป็นแอมวัตต์ใหญ่อะสังเกตไหมเขาจะใช้อะไรรู้ไหมเขาก็จะใช้ดอกเยอะๆ อย่างเช่น อ่าถ้าเกิด Super Lead เขาก็จะใช้แปด แปด stack แปดก็คือสิบสองคูณแปด ก็เป็น greenback แปดดอกอ่าเพราะว่าอะไรทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ใช้ดอกเดียวอ่ะทำไมไม่ใช้ทำไมไม่ใช้ดอกเดียวหรือสองดอกอ่ะ เพราะว่า greenback มันยี่สิบห้าวัตต์ยี่สิบห้าวัตต์ ยี่สิบห้าวัตต์ คูณเบิ้ลเข้าไปแปดหรือสี่ก็เป็น หรือสี่ดอกก็เป็นร้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะใช้วัตต์น้อยแล้วก็เบิ้ลกันลองอ่าแชร์แชร์วัตต์ให้มันรับวัตต์นั้นได้ เพราะว่า ถ้าดอกลำโพงเนี่ยวัตต์ไม่สูงมันจะ break up ง่าย แล้วเสียงแหลมก็จะดีกว่า แน่นั่นนั่นคือสาเหตุ สาเหตุที่ ที่เขาทำไปทำอย่างนั้น ซึ่งซึ่งแอมยิ่งวัตต์เยอะยิ่งสูง ยิ่งวัตต์สูง ยิ่งมีดอกหลายดอก มันถึงจะกระจายกระจายความเสียงกลางแหลมได้นะแล้วก็ปล่อยให้ low เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของ cabinet ก็คือยิ่งมีหลาย ๆ ดอกก็พือพร้อมกันพูบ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  cabinet มันก็ปรับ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 เนี่ยอันเนี้ยมันก็มันคือ low ในลักษณะแบบนั้น เพราะว่า low ในลักษณะของ cabinet ที่เป็นลมเนี่ยมันเป็น low ที่ตามมือ เวลาเรายิ่งดีดแรงปุ๊บมันกระพือพุบพุบอ่าแต่ถ้าเกิด low ที่มาจากเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ดอกที่มันออก low ดีดออกไปมันก็จะบุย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 มันจะไม่มีการกระเพื่อมนะเพราะมันไม่ได้มาจาก cabinet ฉะนั้น low มาจาก cabinet ของแอมกีตาร์ เขาต้องดีไซน์ cabinet ในเรื่องของ low ให้ low มีมีความ punchy มีความ มีความอะไรต่างๆที่มือกีตาร์ต้องการแล้วกัน ฉะนั้นเนี่ย อันดับแรกคือไม่เหมาะอ่าคำถามก็คือว่าเราจะต้องเราต้องการร้อยวัตต์เพื่ออะไรอ่าแน่นอนถ้าพี่เดาก็คือมันเล็กถูกป่ะ มันดูแบนแห้งเล็กนะ ถ้าเกิดว่ามีถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะ เราลองพ่วงแอมดู อ่าอย่างเช่นเราอาจจะใช้แอมสิบห้าวัตต์ดอกแค่หกนิ้วหรือแปดนิ้ว เราหาดอกสิบนิ้วอีกตู้หนึ่งอ่ามาพ่วงกัน หรืออาจจะเป็นดอกแปดนิ้วเท่าเดิมสเปคเดิมยี่ห้อเดิมไว้มาพ่วงกันอ่าแล้วมันก็จะฟูใหญ่ขึ้น หรือหรือพอพ่วงกันเสร็จปุ๊บ ให้ให้ดอกให้ให้ตู้หนึ่งเน้น low ให้ตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งปิด low เลยเปิดแหลมอะไรเงี้ยมันจะมีการแบ่งเบาภาระกัน แล้วก็มีมีน้ำเสียงที่มันฟูขึ้นเพราะแล้วก็แยกกันเป็นมิติมากขึ้นมิติมันมาจากตรงนี้มันไม่ได้มาจากแอมวัตต์ใหญ่ ถ้าเราเข้าใจว่าการใช้แอมวัตต์น้อยและมิติมันมันบางมันเล็กมันแคบมันแบนเนี่ย แล้วเราใช้งานวัตต์เยอะแล้วมิติมันจะเยอะไม่เยอะ แอมวัตต์ใหญ่มิติมันเยอะ มันจะเพาะรุ่น รุ่นพวกดอกลำโพงเยอะๆมิติมันเยอะเพราะมันดอกมันหลายดอกแล้วมันปล่อยเป่งพร้อมกันมันเหมือนเราประสานเสียงอะพร้อมกันมิติมีมิติไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก Twin Reverb เงี้ยแอมเจ็ดสิบห้าวัตต์แต่สองดอกมันก็มิติก็ยังสู้พวก Bassman สี่สิบห้าวัตต์ไม่ได้นะเพราะ Bassman มันมีสี่ดอกอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือคือคือสิ่งที่เราต้องต้องเข้าใจอ่าเพราะว่าพี่กลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแอมใหญ่มาเนี่ยแล้วเราเปิดได้แค่ สมมุติเราห้องเราเรารับได้สองวัตต์เนี้ยมาเปิดต้องเท่าไหร่อ่ะ เบอร์หนึ่งก็คือสิบวัตต์แล้วอ่ะเงี้ยถ้าถ้าตีตีแบบโง่ๆนะหนึ่งวัตต์อ่ะใช่ฉะนั้นอ่าจริงๆคำถามที่ว่า มันจะเหมือนมันมันจะชดเชยกันได้ไหมมัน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 ชดเชยได้แต่มันไม่ work เหมือนแอมเล็กหรอก เพราะว่าปัญหาต่างๆนานานี้ นะ โอเคก็ ตอบอะไรอีกไหมด้วยเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะดูนี้แล้วกัน อันที่สองอ่ะตอบให้ครบเลยทีเดียว พี่คิดไง Kingfish ครับ Kingfish เนี่ย Kingfish ก็เป็นมือกีตาร์บลูหน้าใหม่นะครับที่เอ่อ ที่มีแววแล้วก็ได้รับการ สนับสนุนอะไรต่างๆนานานะก็จริงๆก็เขาเรียกว่าเป็นอ่า อืม คือลูกใหม่แล้วกันอ่าซึ่งซึ่งถามว่าก็ก็ดีก็ชอบก็ก็ถือว่าเกการร้องอะไรก็ก็ถือว่า เขาเรียกว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานดีกว่าอ่ามาตรฐานในใน world class แต่ว่าความรู้สึกพี่อ่ะเขายังมีความเป็นตำนานหรือว่าความเป็นอ่า iconic อะไรบางอย่างที่มันยังด้อยกว่าพวก พวกตำนานตัวจริงนะซึ่งซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็หมายถึงว่าเขาก็ยังไม่ได้เทียบชั้นเท่าพวกแบบ ที่เป็นตำนานตัวจริงหรือว่าหรือว่าใครที่มี iconic อะไรบางอย่างที่มันชัดเจนกว่าอย่างเช่นถ้าต้องยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้า Kingfish กับ Gary Clark Junior เงี้ย Gary Clark Junior เนี่ยยังมีความเป็น signature มากกว่า แต่ไอ้ Kingfish เนี่ยมันได้ความเป็นมืดจริงๆแบบ บี บี King แบบเสียงใหญ่ตัวใหญ่หรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ความรู้สึกแบบนั้น ถ้าถามว่าคิดยังไงก็ประมาณนี้ชอบแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คลั่งไคล้ไม่ได้ชอบมากขนาดแบบอู้อะไรเงี้ยนะเพราะว่าความเป็นตำนานความรู้สึกว่าความ ความเป็น ปัจเจกยังน้อยกว่าอ่า เดี๋ยวน้องเขาเขาเขาถอถามมาสองสองทีแล้วมั้งเนี่ย โอเคประมาณนี้สองคำถามแล้วกันจริงๆมีให้มีรีวิวเอฟเฟกต์เหรอ อ่าอันนี้ถามเมื่อห้าวันที่แล้ว อ่าดูรีวิวเอฟเฟกต์กัน จริงๆรีวิวเอฟเฟกต์เนี่ยผมไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อ่ะคือหมายถึงว่าผมจะมันมันแล้วแต่กรณีแล้วแต่กีตาร์นะเอางี้ดีกว่า เอาเป็นว่าผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวเอฟเฟกต์ให้แล้วกันว่าว่าใช้อะไรในในกรณีไหนแต่ว่า คือมันขึ้นอยู่กับ อ่าสไตล์ว่าเราจะเล่นมันเล่นเล่นเล่นอะไรหมายถึงว่าเอากีตาร์อะไรไปเล่นเอาเป็นว่าถ้าผมจะใช้เอฟเฟกต์ผมจะใช้สองอย่างก็คือ Tube Screamer ที เอส ไนน์ กับ Wow Vox สี่แปดหกอ่า Tube Screamer มีสองตัวตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่แล้วก็โมเล่นเอาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแปดสอง Original นะครับ แล้วก็ C อ่า V V V แปดสี่หก ก็เป็น hand wire ตัว hand wire ก็โมเหมือนกันแล้วเดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูแล้วกันเรื่องเอฟเฟกต์นะก็โอเคตามนี้ตอบได้สามอ่าสามคำถามนะครับ ใครมีอะไรถามมาได้เลยนะเนี่ยถามมาได้เลย เนี่ย ถามมาได้เลยถามไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบแล้วกันนะถ้าคำถามถ้าคำถามมันต้องตอบยาวเลยอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าเกิดถามสั้นๆอะไรได้ก็เดี๋ยวคุยกันใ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 นแชทนะโอเคครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ